พรีวิวกับเกมประจำค่ำคืนนี้ครับผมกลาสโกว์ เรนเจอร์วันนี้จะเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันนี้ทั้งสองทีมเป็นทีมที่เด็ดทั้งคู่ครับผมทั้งสองทีมเป็นทีมท็อปของลีกตัวเองครับผมกลาสโกว์เรนเจอร์ก็มาหรือสกอตติชนะครับผมส่วนทางด้านนิวคาสเซิลก็มาจากพรีเมียร์ลีกนั่นเองครับผมทั้งสองทีมครับผมช่วงนี้บอกเลยว่าร้อนแรงมากมีข่าวครับผมไม่ว่าจะเป็นการคว้าตัวการซื้อขายเนี่ยร้อนแรงมากแต่ฟอร์มมาดูฟอร์มกันก่อนเลยนิวคาสเซิลเนี่ยยังไม่ค่อยมีกระชับมิตรมากส่วนทางกับกลาสโกว์เรนเจอร์ที่ช่วงนี้ครับผมเตะหนักมากนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับวอร์มไงแต่นิวคาสเซิลที่ไม่ค่อยเตะพอเข้าใจได้เพราะนักเตะพวกเขาจะต้องไปช่วยชาติช่วยอะไรหรือไปเล่นบอลยูโรอะไรพวกนี้นะครับผมแต่อย่างไรก็ตามการเจอกันแบบนี้มันออกหน้ามันแน่นอนวันนี้คู่นี้ติดสกอร์ส่งมาเลยวันนี้เล่นเอาสนุกเล่นเอามันแน่แต่ครับผมถ้าเลือกผลลัพธ์วันนี้รอแป๊บหน่อยนะครับผมแป๊บหนึ่งเนี่ยได้ราคา ศูนย์จุดห้า วันนี้กานิวคาสเซิลครับผมเพราะว่าชื่อชั้นและระดับทีมมันต่างกันซะเหลือเกินครับผมและเพื่อสนใจครับผมอยากเข้าร่วมกลุ่มวิเคราะห์พูดคุยกีฬาและรับทีเด็ดตลอดทุกวันอย่าลืมครับผมแอดมาได้ที่ แอท กูรูสปอร์ต วี หนึ่งครับ